แต่ว่าเรื่องหนึ่งทีนี้กลับมาบ้านเราครับเป็นสถานการณ์ที่ยังคงต้องติดตามแล้วก็ต้องส่งกำลังใจให้กับพี่น้องซึ่งอยู่ในพื้นที่ภาคใต้หลังจากในช่วงหลายวันที่ผ่านมาภาคเหนืออีสานได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นนะครับแต่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนี่เจอฝนตกหนักทีเดียวก็ทำให้หลายจังหวัดเจอน้ำท่วมไปด้วยนะครับอย่างที่จังหวัดสงขลาผู้สื่อข่าวอัปเดตมาล่าสุดบอกว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยเริ่มดีขึ้นหลังจากที่ฝนหยุดตกไปแล้วแต่ยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอย่างน้อยๆจนถึงวันที่ 21 นี้ครับ ดูภาพที่เกิดขึ้นที่สงขลากันหน่อยนะครับน้ำมาค่อนข้างแรงมากครับเป็นสภาพน้ำท่วมในพื้นที่ตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองสงขลาเส้นทางทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 408 สายสงขลานาทวีในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองสงขลาน้ำท่วมสูง 30-50 เซนติเมตรเลยครับรถสัญจรค่อนข้างลำบากครับ ในบางช่วงรถเล็กก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นในการสัญจร ขณะที่บ้านเรือนประชาชนที่อยู่สองฝั่งถนนก็ถูกน้ำท่วมสูงบางจุดสูงเกือบ 1 เมตรอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพบางคนต้องอพยพไปอยู่ที่ชั้น 2 ของบ้านแล้วนะครับ นอกจากนั้นยังพบว่าน้ำที่ท่วมบริเวณ5แยกน้ำกระจายจุดนี้เป็นจุดสำคัญครับอยู่ในพื้นที่ตำบลพะวงอำเภอเมืองทำให้รถยนต์ของประชาชนไม่น้อยต้องจอดเอาไว้กลางทางและได้รับความเสียหายต้องรอรถยกมายกออกไปซ่อมแซมและพบว่าส่วนใหญ่ก็เป็นประชาชนที่มาจากต่างจังหวัดไม่มีที่นอนนะครับทำให้ต้องนอนอยู่ที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลพะวงซึ่งมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกอย่างที่ผมบอกไปว่าจริงๆจุดนี้มันเป็นจุดสำคัญนะครับเป็น5แยกที่เชื่อมระหว่างคนที่มาจากทางนครศรีธรรมราชผ่านเกาะยอแล้วจะมาที่หาดใหญ่แล้วก็เป็นเส้นทางเชื่อมหาดใหญ่กำลังจะเข้าสงขลาด้วยเนี่ยนะครับ ขณะที่วันนี้ครับโรงเรียนทั้งหมดในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่และอำเภอเมืองก็ประกาศหยุดการเรียนการสอนเพื่อที่จะลดความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายกับนักเรียนแล้วครับ นอกจากน้ำท่วมแล้วอีกสถานการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นนี่ครับ ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เกิดเหตุดินบนเขาหมีตายหรือว่าควนหมีตายซึ่งอยู่บริเวณถนนสายเอเชียพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอนาหม่อมกับจะนะฝั่งขาล่องที่มีความสูงชันกว่า 10 เมตร พังทลายลงมานะครับแล้วก็ทำให้เสาไฟฟ้าที่ติดตั้งอยู่ตามแนวเขาตลอดเส้นทางพังลงมาด้วยนับ 10 ต้น สายไฟห้อยระโยงระยางรวมทั้งเสาไฟฟ้าส่องสว่างริมทางก็ได้รับความเสียหายไปด้วยบางส่วนแล้วก็ยังมีดินแล้วก็โคลนร่วงหล่นมาเต็มพื้นผิวการจราจรครับ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เร่งเข้าเคลียร์พื้นที่เนื่องจากเป็นเส้นทางสายหลักและเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนตามมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ล่าสุดตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่จังหวัดสงขลา 7 อำเภอด้วยกันนะครับ ทั้งอำเภอเมือง หาดใหญ่ รัตภูมิ ควนเนียง นาหม่อม จะนะ และอำเภอบางกล่ำ แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะขยายวงกว้างมากขึ้น เนื่องจากยังมีฝนตกหนักสะสมต่อเนื่อง แล้วก็มีการแจ้งเตือนให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมซ้ำซาก และน้ำป่าไหลหลากช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ